สายชิวจัดให้ตามคำขอนะครับวันนี้พวกเราก็จะทำอะไรดีวะ
ทำไมพี่ทำอะไร
พี่ว่าจะไปหาร้องเพลงอ่ะจะไปร้องที่ไหนวะ
แล้วแต่พี่เอา
ไปแถวนี้แหละเนาะไปไกลไม่ได้อันตราย
โควิดด้วย
ด้วย
สถานีรถไฟเอา
สถานีรถไฟเหรอเฮ้ยร้านยังไม่เปิด
ตลาดรางรถไฟเนี่ย
ตลาดรางรถไฟนะ
นี่อะไรมาเนี่ย
ว่าจะไปหาร้องเพลงหิวข้าวเผื่อได้ลูกชิ้นได้ไก่ได้อะไรมากิน
เสือขาดเกินอะไร
ก็นี่แหละก็คนไม่มีตังค์เนาะ
อันนี้พี่จะเป็นคอนเทนต์ประมาณว่า
เป็นแบบแกล้งเป็นคนตาบอด
ตาบอดคนขอทานอะไรเงี้ยไปขอตังค์เขา
ใช่ ไปร้องไม่ขอตังค์เรา
เราไปงี้เราไปสภาพนี้
ก็จะไปร้องเพลงแรกกับ
ขอทานอะไรเป็นงี้
เอาก็นี่แหละชุด
ทรงผมอะไรแล้ว ไอ้คนเอาวิกตรงนี้มันจะมีวิกผมอยู่เราหน้าอ้อย ยังหน้าไม่ได้
มาพี่เดี๋ยวช่วยพี่
หน้ายังไม่ได้
นี่เอาไว้มีผมหน่อยพี่
เฮ้ยหน้า
ยังไม่ได้
ดำพอแล้ว
มันไม่คือมันต้องมีวิกเอาไปก่อน
เอาอีกเหรอไม่เอา
ถอดแว่นออกพี่ถอดแว่นออก
ถ้าจะเป็นขอทานเนี่ยเนียนๆผมทำแนวนี้มาเยอะแล้ว
โอ้ย
หลับตาพี่หลับตาพี่เดี๋ยวผงถ่านมันเข้าตา
เดี๋ยวแต่งให้เลยเหมือนคนขอทานของจริงเลย
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ยังไม่ถึงวันเกิดผม
ไม่
ใช่ก็พี่คอนเทนต์ทั้งทีมันต้องสุดคอนเทน
ผงถ่านมันจะเข้าตา
อ๋อ
ต์มันต้องสุดของผมต้องโอ้โหสุดสุดทุ่งการเขาจัดให้ครับตามขอใช่ไหมเอาลองดูหลับตาไปเอาจัดให้กันหลับตา
หลับตาหลับตา
เหมือนคนขายถ่านกูว่า เออนี่ค่อยขอทานหน่อย
เฮ้ยใครวะ จำไม่ได้
เฮ้ย
ปะหาร
เฮ้ยมีน้ำเปล่า
จะขูดตาเกเด้พี่
แปะไงตรงเข้าตาเนี่ยเออ
ใช่นี่พี่
เขย่าแล้วก็เขย่า
เจ็บแล้วแกเจ็บแล้วนะ
โอ้มือกูเปื้อนหมดเลยโอ้ หาย
ไม่ห่วงหน้าผมเลยหรือ
ยังไม่ได้ครับค่อยนี่เป็นขอทานการแสดงให้มันเนียนๆพี่ทางนี้ไป
ลืมผมลืมตาได้หรือยังนี่
แม่งเหมือนกับขอทานอีกว่ะกูว่า เฮ้ยได้ยังเอายังไม่พออีก
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อ
อันนี้มัน
ค่อยเหมือนมันค่อยเหมือน
จะได้ออก นี่มันจะได้ออก
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยว ไอ้เข้าตากู เดี๋ยว
อย่างนี้ต้องล้างมันค่อยเหมือน
น้ำตาแตกเลยอ่ะ
ก็ใส่แว่นไงอย่าน้ำตาแตกเขาจะได้ไม่รู้ว่าเรา
เดี๋ยวเอาวงดางออกให้แกก่อน
เดี๋ยว โอ้ย
เขาโอ้โห
น้ำตาแตกเลยโอ้ยไอ้อ้อยมึงแกล้งกูปะเนี่ย
ใส่ไว้เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราน้ำตาแตก
มันแตกจริงๆเลย
ไอ้นี่เหมือนแล้ว
โอ้ยแกล้งกันเกินต้องล้างตาก่อนนี่
ล้างก่อนพี่ล้างก่อน
อย่างนี้แหละอย่างเงี้ยเหมือนจริง
มันเข้าตาอยู่ขออย่างหนึ่งได้ไหม
แล้ว
ขอล้างตาก่อน
ถ่ายเสร็จแล้วมึงอาบน้ำให้กูหน่อยดิ โอ้โห
อะไร
มันเหมือนร้องไห้นะ
แค่นั้นแหละเหมือนแล้วเอาจัดการต่อเลยเอา
กล้ารู้โคตร
ถอดให้หมด
โอ้โหไม่กล้าถอดเลยเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าผมขาว
เดี๋ยวรองเท้าก็ไม่ได้แล้ว
ดู ผมขาวมากเลย
หน้าขาวใช่ไหมพี่
โอ้
อาบให้อาบน้ำให้
ดำแล้วพี่
เสียใจมากเลย
ทำไม
เสียใจตรงลูกตาเลยแหละ
โดนพี่โดน
ไม่ต้องใส่รองเท้า
ไม่ได้ตั้งใจ
ขอทานไม่ต้องใส่รองเท้า
ใส่เท้าเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าขาสวยอีกแล้วกู
เสื้อมันยังไม่ขาดพี่
เฮ้ยพอแล้ว ไอ้ยี่บาย นี่ห่วงหน้าผมไหมก็ถ่ายแล้วก็ทิ้งไว้นี่เลยแหละ
เหมือนแล้วเหมือน
พอแล้วมันจะเย็นพอแล้ว
อ่ะไม่ต้องแล้วเหลือที่เหลือแกได้แล้วเหมือนขอทานแล้ว
เหมือนอยู่
เฮ้ยพี่ว่า
ต้องเดิน
ผมว่าพี่ยังไม่เหมือนขอทานนะ
เหมือนแล้ว
ไม่ไอ้นี่เหมือนกว่าไม่แต่งอะไรเลย
พร้อมยัง
ต้องเดินกระเพกหน่อยนึงพี่ต้องเดินกระเพกหน่อยนึง
พี่อะพร้อมยัง ต้องเดินกับเพลงเหรอ
อะไรพี่
โอเค ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้วเคยรักเมียแม่ลูกกันนะ เหมือนกันมากเลยดูรอยสักดูรอยสักตรงขาครับรอยสักตรงขาครับ
อ๋อ ZX 150ต้องเบิก
เขาคุยกับแฟนเขาอยู่
เขาพูดไทยไม่ได้อ้าว ไม่เมื่อกี้
คนไทยแต่หน้าเหมือนคนจีนเนาะ
ดูเลย คุยเอาคุยจีนของเขาดู
ชี้ห่าว
นี่ฮะ
เขาไม่คุยกับเราสงสัยเขาไม่คุยกับเราเราไปหาเหมือนขอทานยังครับ
ก็ ถามลูกค้าอยู่
เหมือนเนาะมีตังค์ไหมครับ
เหมือน
โอ้ขอทานก็ต้องขอตังค์ดิ
ไม่ใช่จะยุยไปขอแกต้องมีความสามารถพิเศษไปโชว์เขาดิ
อ๋อ
ครับ
มีครับมีครับผม
ไม่ใช่เบอร์นี้
อ๋อโอ้ยอย่าขอเบอร์ผม
ขอทานอะไรจะมีโทรศัพท์ เดี๋ยวผมเอาเบอร์ไว้ให้ครับพี่
เดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปก่อนนะครับ ผมไปถ่ายก่อนโอเคโอเคเนี่ยเขาก็ยังเป็นห่วงเราเขายังเป็นห่วงเราอยู่ เธอคือคนที่ฉันรักมาก ใจยังบ่อยากจาก น้องไปใส่ หูว่าน้องวันนี้ชีวิตอ้ายก็ให้น้องได้ ยอมตาย แทนน้องได้อีหลี ถึง น้องสิกลายเป็นของคนอื่น อ้ายก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้ ถึงเจ็บก็สิทนแม้น้องว่าอ้ายบ่ดี สิอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจ ขันสิตายก็ตายย้อนน้องบ่หัง อยากสิถามน้องเบิ่งคักๆก๋วยเตี๋ยวได้บ่น้อ คันอ้ายตายสิให้น้ำบ่ ยามอ้ายท้อพอบ่ คนดีอยากสิถามน้องเบิ่งอีหลีก๋วยเตี๋ยวได้แล้วบ่ เมื่อใดอ้ายเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหลบ่นอ ชีวิตของคนบ่รอ น้องพ่อสิให้ก๋วยเตี๋ยวบ่ หิวก๋วยเตี๋ยวเหลือเกินจ้า 5:30นี้ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวจะมาใหม่อีกรอบนะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นหม้อเลยนี่ สงสัยยังไม่ได้กินว่ะ จ้าถึง น้องสิกลายเป็นของคนอื่น <laughs> อ้ายก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้ ถึงเจ็บก็สิทนแม่น้องว่าอ้ายบ่ดี สิอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจ ไปแล้วเด้อ คันสิตายก็ตายย้อนน้องบ่ห่าง เมื่อใดอ้ายเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหลบ่นอ ชีวิตของชายบ่รอ น้องพ่อสิให้น้ำบ่ น้องพ่อสิให้น้ำบ่ อยากกินแบตเตอรี่สักลูกจังเลย แถวนี้ไม่มีของกินต้องไปหากินร้านอาหารอันนี้รถแบตเตอรี่กินได้ไหมครับ กินไม่ได้แต่ใช้งานได้เนาะ เอ้ยใครมาเปิดเพลงนี่แหละจะร้องได้ไหมนี่ขายดีไหมครับ เอ้าเขาไม่ได้ขายของเขาซ่อมของเนี่ยไปตาไม่ค่อยดีครับผมตาไม่ค่อยดี รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว ไม่มีอะไรจะให้อย่างเขา เธอไม่รักไม่รักหรอกคน อย่างเรา
คุณยายไปไหน
มีอย่างเขาที่เธอต้องการ
คุณยายไปไหนคุณยาย
เรามันน้อยบุญวาสนา
เอารถไปซ่อมไปเอารถไปซ่อมไหมยาย
ไม่มีปัญญาจะไป แข่งขัน
<laughs>
เขาชนะขาดลอย อย่างนั้น จะให้เธอหันมองเราได้ไง
มอไซค์ไม่เอามานี่ยาย
เรา มันแค่ยิงห้อย น้อยแสงหมดแรงสู้ไหว เขา เป็นดังตะวันบนฟ้าไกลที่เธอมั่นใจ ให้เขาเป็นคนสำคัญ
หิวลูกชิ้น
รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว แต่ภายในใจก็ยังแอบฝัน วันที่ฟ้าไรแสงแห่งดวง
ต้องดูเนื้อนิดนึงครับผม
คืออาจจะหันมามองฉันบ้าง
รู้สึกว่าพี่เขาจะเริ่มหวาดระแวงเราแล้ว มาซื้ออะไรครับ อ้าวนี่ร้านลูกชิ้นเหรอ ผมนึกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมตามไม่ค่อยดี ขายดีไหมครับ เอางั้นเอาดี2 ถุงครับผม
เป็นคนสำคัญ รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว แต่ภายในใจก็ยังแอบฝัน
เสียงหล่อเหมือนหน้าตาฮะ
หิ่งห้อยอย่างฉันคงมีความหมาย
เสียงตบมือคือกำลังใจครับ ให้ต่อสู้ไปอย่าได้ถอยหนี ความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี คือลูกชิ้นฟรีสัก 2-3 ไม้ก็พอแล้วครับ โอ้ โอ้ขอบคุณมากครับโอ้นี่หน้าตาดีแถมมีน้ำใจเนาะคุณพี่เนาะ
ครับผม
มีสัก200ไหมฮะ มี <laughs> น้ำซุปไม่เอานะฮะ ขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวแชมป์ นะฮะ ข้างทางรางรถไฟ แล้วก็ ร้านลูกชิ้นจุ๊บแจง ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้งนะฮะ7 ไม้20 บาท
จะให้7 ไม้
โอ้ สมนาหรือสมน้ำหน้าคุณครับ โอ้ขอบคุณมากนี่คุณแม่ใจดีแถมมีน้ำใจให้ลูกชิ้นพวกเราพร้อมกับ โฉนดที่ดินด้วยนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากๆครับโอ้มือกล้องช่วยถือหน่อยโอ้ตายแล้ว ขอบคุณครับ
โฆษณาให้แม่ด้วยลูก
ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะร้านลูกชิ้นคุณแม่จุ๊บแจงลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้ง7ไม้20 บาทเบอร์โทร 082 71 747 7599 นะฮะ3ตัวท้ายงวดนี้ก็อย่าลืมนะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์นะฮะก๋วยเตี๋ยวเนื้อดีเนื้อจากสกลนครหรือเปล่าฮะไม่ใช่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 นะลูกชิ้นแชมป์แท้นะฮะยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะฮะข้างทางรางรถไฟนะฮะโอ้วันนี้โอ้เราได้ลูกชิ้นเนาะ เราได้น้ำแล้วแล้วเราก็เราเหลือข้าวกล่องเนาะเดี๋ยวเราไปหาข้าว <laughs> ถ้าเราไม่ได้เราจะนอนหน้าร้านนะครับวันนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ
ฟัง ลังภาพจารึกอักษร เป็น บทกลอนรักอันหวานซึ้ง
โอ้ ข้าวของพลุงพลังเลยตอนนี้
เพราะหัวใจ ดวงนี้มีความรัก เพราะหัวใจ ดวงนี้ มีความภักดีเพราะหัวใจ ดวงนี้
เสียงดีไหมจ๊ะ เสียงดีเนาะ เหมือนจะกลัวผมทำไมไปนั่งสักไกลเลย อันนี้ จะเป็น กลุ่มอสนะฮะ กลุ่มอาวุโสใช่ไหมครับ โอ้นี่แสดงว่าเมื่อก่อนเป็นเพื่อนกันหมดใช่ไหมครับสี่คนนี้ ไปเที่ยวไปไหนก็ไปด้วยกันเสียดายเนาะ ร้านยังไม่ค่อยเปิดเนาะไม่งั้นได้สายเดี่ยวไปเต้นแล้วหน้าเวทีเนาะแหมคุณแม่ก็กินไม่เรียกเพื่อนเลยเนาะคุณแม่เนาะ คุณแม่เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทางฝั่งนู้นก่อนเด้อตาไม่ค่อยดีขายขอให้ขายร่ำรวยนะครับเฮงๆรวยๆมีตังก็มีตังใช้กันไหมครับ ไม่ถ้ามีผมจะให้ยืม <laughs>
ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มีไผ เป็นคนเฒ่าๆออกจะเงาๆ บ่มีไผเอาไปใส่ใจ มาคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้
ร้องเพลงให้น่ารักมาแล้ว
คิดถึงที่ตอนหูสึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากอย่าง
เกิดจะได้พรดี
เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวังเรื่องซื่อๆก็หูสึกเจ็บ เจ็บบ่เคยจำย้อนว่าใจง่ายกว่าสิหักไผก็ใจอักเสบ เขาก็ไปตามสเต็ป แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี
ๆวันเกิด
ขอบใจนะที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญแต่ความจริงก็พอสำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบกันลบทิมเขาบ่ได้
ขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณขอวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ อายุครบรอบเท่าไหร่ครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่บอกเนาะ
26
26นะฮะงวดนี้อย่าลืมนะฮะกลับไปเลยฮะ6 6 6 2นะฮะไม่ต้องซื้อ26นะฮะ โอ้หน้าตาดีแถมมีน้ำใจด้วยนะฮะชื่อร้านอะไรฮะ
Love Eat ค่ะ
ร้าน Love Eat นะฮะขายทุเรียนนะฮะราคาถูกนะครับยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับมี เป็นทั้งเป็นแพ็คแล้วก็เป็นลูกด้วยนะฮะอยู่หน้า ทวีกิจนะฮะหน้าทางเข้านะครับก็ขอบคุณสำหรับเจ๊คนสวยด้วยนะครับ ครับโอ้ใจดีทั้งครอบครัวเลยโอ้ยอยากได้แบบกล่องใหญ่ๆแบบนี้ยังเลยฮะหยอกหยอกหยอกนะขอบคุณมากมายด้วยนะครับ
ให้พรเป็น
ให้พร <laughs> กูจำไม่ได้กูไม่ได้ท่องมาจะให้พรเป็นคุณพระพยอมเอาเราร้องเพลงนี้ให้ฟังแล้วกันเนาะ
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ คิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญแต่ความจริงมันก็พอสำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ คิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญแต่ความจริงมันก็พอสำนั้นเฮาก็แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิมเขาบ่ได้เสียดายเอาก็เก็บเอามาปลื้มมันไปยิ้มไปขอบใจนะที่เฮ็ดให้เฮานั่งให้โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง ซึ่งใดก็ขอบใจเด้อ
ขอบใจร้านทุเรียนจริงๆ ขอบคุณมากๆด้วยนะครับขอให้ร้านค้าขายร่ำรวยเฮงๆรวยๆนะฮะตลอดไปนะครับ ฝากช่องด้วยนะฮะสายชิวจัดให้ตามคำขอนะครับอย่าลืมกดเข้าไปดูกดติดตามด้วยนะฮะประมาณ3 วันเห็นคลิปแน่นอนครับขอบคุณครับอ่ะโอเควันนี้รู้สึกว่าเราจะ ได้ของมาเยอะแล้ว เดี๋ยวปิดก่อน เราได้ของมาเยอะแล้วเราอิ่มยัง เอ้ยเราน่าจะถ่ายคลิปแบบนี้ <laughs> เราได้ของฟรีเยอะมากเลยนะขอบคุณครับเจ๊ใจดีไม่ว่าจะเจ๊ร้านขายทุเรียนเจ๊ร้านขายไก่แล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะก็เดี๋ยวก็วันนี้ก็เอาแค่นี้พอก่อนเนาะรู้สึกว่าเดินอ้อมเลยถอดรองเท้าเดินแล้วรู้สึกว่าเท้าพองหมดแล้วนะเดี๋ยววันหลังเราจะทำคลิปอะไรเดี๋ยวเราจะคอมเมนต์มาได้นะคนไหนที่สนใจอยากให้เราทำคลิปอะไรคอนเทนต์คอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวเราจัดให้ตามคำขอตามชื่อช่องเราเลยวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยวันนี้สายชิวจัดให้ตามคำขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ